ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บางทีเราก็ต้องชี้ออกมาว่าใครพูดไม่จริง เมื่อน้าแต่เริ่มเดินเรื่องจริงจังตามกฎหมาย เพื่อจะนำตัวนายซอออกมาช่วยเป็นพยานให้ชัยพล คนเล่านิทานไอ้ซอทั้งหลายพากันปฏิเสธวุ่นวาย บ้างก็ว่าเรื่องซอจบไปแล้ว ตอนนี้มีแต่พรายกระซิบ บ้างก็ว่ามันเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ไม่เกี่ยวอะไรกับคดี นายซอไม่เคยบอกว่าเกี่ยวกับใคร แม้ว่าอีฉันจะชี้ให้เห็นว่าถ้าไม่เกี่ยวเอาคลิปไปให้ชัยพลดูทำไม เอาไปบอกว่าคลิปจะช่วยชัยพลได้ทำไม จนเกิดเป็นการกล่าวหาว่าอีฉันแขวนด่าบุพการีบางคน เพื่อจะดิสเครดิต และยังหาว่าอีฉันยุแยงวางแผน ให้ทุกคนทะเลาะกัน ซึ่งถ้ามองย้อนให้ไกล YouTube เริ่มแตกเสียงสองฝ่ายตั้งแต่มีนิทาน ฝ่ายหนึ่งเชื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อ เรื่องมันเริ่มจากนิทานไอ้ซอนี่แหละ เมื่อคืนเราได้ยินน้าแต่เอาคลิปไอ้ซอมาเปิด มีตอนหนึ่งที่ไอ้ซอเตือนชัดเจน ออกชื่อชัดเจน บอกให้ชัยพลให้ระวังตัว จะโดนฆ่าตัดตอน นี่ก็เป็นการยืนยันอีกจุดหนึ่ง ว่าอย่ามาแถว่านิทานไม่เกี่ยวกับคดีชัยพล วันนี้อีฉันจะให้ฟังอีกคลิปที่คนที่แถแถดว่านิทานไอซอไม่เกี่ยวกับคดีเขา พูดว่าอย่างไร ตอนโทรคุยกับไอซอลองฟังกันนะคะ ตัดสินใจเองว่าเชื่อไหมว่านิทานไอซอไม่เกี่ยวกับคดีชัยพลอย่างที่แถ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระ หลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เตือนความจำนายกประยุทธ์ สุวัจน์เผื่อจำได้
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำคดีแบบทนายมืออาชีพ ต่างจากการทำคดีแบบทะแนะโซเชียลอย่างไร คนมืออาชีพเขาจะสนใจในหลักฐาน แวดล้อม ชั้นรองเป็นเพียงแค่ตัวประกอบ เสริม หลักฐานชั้นต้น ที่ใช้พิสูจน์แก้ข้อกล่าวหาโดยตรง เช่นหาเวลาเกิดเหตุที่แม่นยำกว่าการสันนิษฐาน ช่วงกว้าง เพื่อไปประกอบว่าณเวลานั้นลูกความของเราอยู่ที่ไหน มีพยานยืนยันไหม สามารถก่อเหตุได้หรือไม่ ทนายจะไม่ไปหาว่า คนเป็นตาเคยพูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน ต้องแปลว่าคนในบ้านคือพ่อแม่ทำลูกเอง นั่นมันเป็นคำพูด ความคิดของพยานแวดล้อมไม่สามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้ อันหนึ่ง ถ้าเราใช้ มากกว่าอคติเข้าไปตีความคำว่าบ้านของคนชนบทไม่ได้หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัย แต่หมายถึงพื้นบ้านพื้นถิ่น คำว่าคนร้ายอยู่ในบ้าน น่าจะตีความได้ว่า คนร้ายเป็นคนท้องถิ่น หรือคนในหมู่บ้าน คนในละแวกบ้านนั้น ไม่ใช่คนนอกถิ่น ไม่ใช่คนแปลกหน้า อีกเรื่องที่มีคนชอบพูดว่า นั่นคือหลักฐานว่าครอบครัวคนตายรู้เรื่องดี คือการเอาคำพูดของเด็ก คนหนึ่งมาตีความตามใจชอบ เช่น ตีความว่าพี่สาวใช้คำว่า นางฟ้าของพี่ แปลว่าพี่สาวรู้ว่าน้องตาย แล้วถึงกลายเป็นนางฟ้า ซึ่งเป็นการตีความที่ไร้สาระ คับแคบมาก อย่างนี้เวลาไอ้หนุ่มจีบสาว เรียก สาวว่านางฟ้า ของผมแปลว่า มันคิดว่าสาวตายไปแล้วสินะ มีพ่อแม่ผู้ใหญ่มากมายเรียกเด็กที่คนเอ็นดูว่านางฟ้าตัวน้อยๆ อีฉันเองแชทคุยกับลูกชายยังเรียกพี่ขุนว่า มอนแองเจิล แปลไทยว่าคือเทวดาน้อยๆ เทพองค์น้อย นางฟ้าตัวน้อย และนี่คือความแตกต่างอีกอย่างของ การทำคดีแบบทนายกับทนายโซเชียล ทนายใช้ข้อเท็จจริง ทนายใช้อคติ หยุดความพยายามจะยัดเยียดให้ครอบครัวผู้สูญเสีย เป็นคนร้ายแทนชัยพล แต่มาหาความจริงให้กระจ่างว่าชัยพลไม่ใช่คนร้ายเป็นที่ดีที่สุดค่ะ
จำได้ไหม เรื่องเล่านายซอทำให้ผู้ใหญ่ที่หมายตาลุงพลพลอยประสาทเสียกันเป็นแถว ต่างได้ดูกันแล้ว ทว่านอนไม่หลับกลัวคนปล่อยคลิปให้คนดูทั้งประเทศ ตอนแรกเปลี่ยนเวลาเด็กหายกันสนุก แต่พอมีประกาศมุกดาหารลงให้ดูก็อึ้ง พูดไม่ออกเพราะ หมกซ่อนไว้แล้ว โผล่มาได้ไง ได้ข่าวว่าขณะนี้มีคนพูดว่าเพจนี้เชื่อถือไม่ได้ พูดไม่คิดกันเลย ชักไปกันใหญ่แล้ว เพราะเพจนี้เป็นของกระทรวงมีอยู่ทุกจังหวัด เอกสารทางราชการของกระทรวงใหญ่กว่าตำรวจ สภ.กกตูม ใหญ่กว่าคำพูดสุวัจน์และใหญ่กว่าคำพูดนายก ซึ่งศาลท่านยังต้องเชื่อถือประกาศนี้ รัฐมนตรีกระทรวงนี้กล้ายกเลิกประกาศนี้ไหมเอ่ย อย่าถือวิสาสะพูดว่าประกาศไม่น่าเชื่อถือ เพราะจะทำให้ประกาศของทุกจังหวัดไร้ค่า ซึ่งคงทำให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุพงษ์เคืองใจไม่น้อย คนพูดใหญ่ๆเกิน นึกจะทำอะไรก็ได้ เพราะ ใกล้เกษียณก็เป็นคนแก่แล้วก็เฒ่า อย่าไปด้อยค่าประกาศจังหวัดมุกดาหาร แม้อาจจะลบออก แต่ มีคนแคปไว้ ซึ่งใช้ได้ พวกคุณควรด้อยค่าตัวเองดีกว่า ที่หาวิธีเปลี่ยนเวลาหายตัวของเด็ก หลายหน เพื่อให้โทษลุงพลคนเดียว มีพ่อแม่คนใดในโลกที่รู้ว่าลูกหาย พอวันรุ่งขึ้นก็ลงประกาศว่าลูกตาย โดยยังไม่มีใครบอกหรือพบร่างเด็ก ถ้าแม่กล้าบอกลูกตายแสดงว่าเห็นร่างลูกที่ตายแล้ว ประกาศของโพสต์นี้จึงเป็นหลักฐาน ยืนยันอยู่ในตัวว่า เห็นร่าง ลูกตายซึ่งเพื่อนก็ไปกดไลค์รับรู้ เกิน100 คน มีใครเคยสอบถามแม่เด็กบ้างไหม หลักฐานแสดงโพสต์สาธารณะแบบนี้ ใช้กันโดยทั่วไปหลายคดี ท่านนายกประยุทธ์ดูสตช.ทำไมจึงปล่อยให้คดีมีหลักฐาน ชี้ถึงคนทำผิดชัดเจนหลายประการ ทำไมไม่เอาตัวคนผิดไป ยังปล่อยให้ลอยนวลแบบสบายสบาย จับคนผิดมาสิ นี่อะไร เล็งเอาคนดี ไปให้เขาผิดปีครึ่ง แล้ว และยังยาวต่อไปหลายปี เป็นบาปกรรม ตกนรกหมกไหม ของคนกล่าวหา ต่อไปภายหน้า คนเขาจะเรียก พญามารตัวที่1 2 3 4 สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาตรงๆนะคะ เรื่องนิทานไอซอ เรื่องเสียงกระซิบ มันไม่ใช่เรื่องของใหม่ พูดกันมาตั้งแต่สมัยหมอปลายังอยู่ฝ่ายจำเลย มีกลุ่มหลายกลุ่มหลายเพจ ที่ตอนนั้นเชียร์จำเลยก็เคยเล่า เคยผูกเรื่องข่าวนาย ชัดยนันท์ ชิงรถตำรวจ ขับแหกด่านแถวแถวไม่ไกลจากกกอก แล้วมีข่าวว่า ต้องสงสัยจะลักพาน้อง ทฤษฎีนี้มันพูดกันมานานแล้ว ว่าพ่อแม่น้อง ค้าลูกอม แล้วบิดกัน เลยมาลักพาตัวไปบ้าง หรือทฤษฎีลักพาตัวทวงหนี้ ล้วนแล้วแต่ จะมโนกันไป เพื่อหาว่าคนผิดคือคนอื่นไม่ใช่ชัยพล ถ้าเรื่องเล่าพวกนี้ มันใช้ได้จริง วันนี้ชัยพลคงไม่ตกเป็นจำเลย พร้อมกับเมียรักหรอกค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพียงแต่พวกหิวแสง เอามาเล่าใหม่ เสริมเติมแต่งใหม่ เรียกเรตติ้งใหม่ เพราะมันถึงทางตัน ต้องรอให้คดีขึ้นสู่การพิจารณาคดีต้องรอ แต่ชีวิตต้องกินต้องใช้ เลยรอกันไม่ได้ ต้องเข็นเหล้าเก่าในขวดเดิมๆ ออกมาหลอกขายกันอีกที หยุดเถอะ มันไม่เกิดผลดีกับคดีเลย และที่สำคัญการทำลายชื่อเสียง ครอบครัวหนึ่ง มันไม่สนุกเลย คุณได้อะไรกับการไปฟังเรื่องไร้สาระที่ไอ้เตี้ยหมาตื่น มันเล่าว่าคนทั้งครอบครัวยืนดู เด็กค่อยๆตายไปทีละน้อย พร้อมกับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ลุงลุง หนูหายใจไม่ออก ลองคิดดูนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องของไอ้เตี้ย คงต้องตั้งคำถามว่าไอ้ลุงนั่นทำไมมันใจดำนักล่ะ หลานร้องขนาดนั้น มันยังยืนฟังได้ยังไง ทำไมลุงไม่ช่วยหลาน ลองถามเสียงกระซิบหน่อยสิ ไอ้ลุงใจดำนั่นทำไมเพิกเฉย หรือลุงคนนี้ชอบนิ่ง ลอยตัวเหนือปัญหา ถามเสียงกระซิบให้หน่อย ใครคือลุงคนนั้น